สวัสดีค่ะ แซมยุรนันท์ปัดนั่งแท่นบอสตำแหน่งใหญ่ ยันเป็นแค่พรีเซนเตอร์หลังเกิดประเด็นร้อนผู้เสียหายเพียบ ลั่นคุยกันได้เจ้าของพร้อมรับฟังเสมอ แซมยุรนันท์ ภมรมนตรีออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแล้วประเด็นร้อนผู้เสียหายเพียบจากการซื้อคอร์สออนไลน์สูญเงินไปจำนวนมาก โดยบอกว่าตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเท่านั้นไม่ได้รู้เรื่องบริษัทเท่าไหร่ พร้อมเผยว่าสามารถคุยกันได้เจ้าของพร้อมรับฟังเสมอ ล่าสุดแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการลุยชนข่าวทางช่อง 8 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 67 โดยแซมยุรนันท์ยืนยันว่าตนไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่ในบริษัท ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นฝ่ายบริหาร ซึ่งตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเท่านั้นสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้ว เจ้าของก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังและพร้อมที่จะเข้าใจว่ามันเกิดแบบนี้กับตัวแทน ต้องแก้ปัญหาต้องพร้อมรับฟัง ซึ่งจริงๆผมมองว่าเรื่องนี้มันยังมีการคุยกันได้ ถ้าผลิตภัณฑ์มันขายไม่ออกก็ต้องมาดูเรื่องราคาว่าแพงไปหรือเกิดจากตรงไหน เราก็ไม่รู้เรื่องบริษัทเท่าไหร่ เราก็ทำงานได้ไม่ได้ครบปีเลย ก็รู้ว่าแค่ขายของออนไลน์ มีหน้าที่พูดแต่สินค้านี้ใช้ยังไง ดียังไง เหมาะกับใคร ส่วนผสมอะไรบ้าง เพื่อเอาไปใช้เอง ส่วนเรื่องการที่จะขายของอะไรยังไง อันนี้เราไม่ได้เกี่ยว คนจะซื้อไปใช้ไปขายอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา สินค้าทุกตัวพรีเซนเตอร์ก็ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรกัน ก็เข้าใจนะคะ คนมันไม่สำเร็จทุกคนหรอก ก็น่าจะมาคุยกันได้ ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไร ตนพูดกับเจ้าของบริษัทแล้วพูดในเรื่องความถูกต้อง รวมทั้งถ้ามีคนไม่ถูกใจเยอะๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ